ฟังข้อความเหล่านี้แล้วรู้สึกอึดอัด รู้สึกไม่ปลอดภัย หรือต้องการความช่วยเหลือ ให้ติดต่อ เลี้ยนาม Meeting Point Secure Ranger หรือ Feminist ปลดแอก เราจะให้ความช่วยเหลือ อันเกิดจากข้อความที่กระทบ เราเกิดมาก็ถูกตัดสิน เราเกิดมาก็ถูกตัดสิน ถูกกัดกินจากชายเป็นใหญ่ ถูกกัดกินจากชายเป็นใหญ่ คือรับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ เราก็รู้สึกมีพลังที่เราเคยเราได้ออกมาอาสาแบบนี้เป็นครั้งที่สองแล้วก็เพิ่งเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มงานอาสาค่ะ ก็เลยรู้สึกเออมีกำลังใจในการจะทำในสิ่งที่ถูกต้อง อันนี้เป็นครั้งที่สองเองค่ะ ครั้งแรกที่เคยไปร่วมกับผู้หญิงปลดแอกก็คือ Fem Twit Dance ที่ครั้งที่แล้วตอนใน Pride Parade อะค่ะสสนุกอะค่ะ เพราะว่ามันเหมือนกับทุกคนมีเป้าหมายมี goal ในสิ่งเดียวกันก็คือเออสิทธิความหลากหลายทางเพศ แล้วก็เออมาต่อสู้กับปิตาธิปไตย ก็เลยรู้สึกมีความ community ของทุกคนที่ออกมา แล้วก็รู้สึกถึงความเป็นพี่น้องอะค่ะว่าแบบเออเราเราอยู่ตรงนี้ด้วยกันเราเราจะทำแบบนี้ไปจนจบพร้อมกันนะคะ ส่วนตัวคิมเองมีสีดาลุยไฟค่ะ ได้แรงบันดาลใจมาจากกลุ่มเฟมินิสต์ของชิลีนะคะ แล้วก็เป็นจริงๆ อันอันเนี้ยเป็น The Rapist in Your Past มันเป็น movement ของเฟมินิสต์ทั่วโลกที่ออกมาร้องเพลงนี้เพื่อต่อต้าน patriarchy หรือปิตาธิปไตยในสังคม แล้วก็ออกมาว่าแบบ ฉันเป็นผู้หญิง ฉันจะแรดฉันจะล่ายังไง แล้วมันก็เรื่องของเรา แล้วแบบทำไมเราทำไมต้องโทษเหยื่อทำไมต้องโทษ victim โทษเหยื่อที่เป็นที่ตกเป็นเหยื่อของ rape อะค่ะของวัฒนธรรมวัฒนธรรมข่มขืนนะคะ แล้วเราเราก็มาปรับเอ่อให้มาคล้องจองกับวรรณคดีสีดาลุยไฟที่เป็นที่สีดาต้องมา prove ตัวเองออกมาต่อสู้มา prove ว่าเรา innocent ว่าเราไม่ได้เราเป็นผู้บริสุทธิ์เราเราต้องเดินลุยไฟถึงขนาดนั้น แค่เพื่อบอกพระรามว่าฉันไม่ได้เคยไม่เคยมีอะไรกับใคร ฉันเป็นผู้หญิงบริสุทธิ์และฉัน worthy ทำไมสีดาต้องเสี่ยงตายต้องลุยไฟขนาดนั้น แค่เพื่อเรื่องแค่นี้ด้วยค่ะ คือทำไมสังคมต้องโทษ victim ด้วยนั่นคือสิ่งที่เราพยายามจะสื่อ สังคมไทยมันมีความปิตาธิปไตยสูงมาก แล้วมีโทษเหยื่อวัฒนธรรมข่มขืนเยอะมาก ถามว่าอ่ะสมมติถ้าไปดูข่าวอย่างนี้ว่ามีเหตุการณ์ข่มขืนเนาะสิ่งแรกสิ่งแรกๆที่เขาจะถามเลยว่าอ้าวแล้วผู้หญิงคนนั้นใส่อะไร ใส่กางเกงในสีแดงโอ้ยั่วเขาดิโอ้เธอไปทำอะไรมาว่าทำไมทำไมเธออยู่เฉยๆอยู่ถ้าเธออยู่เฉยๆอ่ะเขาไม่มาข่มขืนเธอหรอกแหมขอโทษนะคะ คือแบบ คนเขาจะข่มขืนอ่ะ rapist ก็คือ rapist คนยังค่ำคนที่เป็น มี mindset แบบนั้นอะคุณจะใส่อะไร คุณจะหน้าตายังไง มันก็คือเขาก็จะข่มขืนคุณอยู่ดี หยุดโทษเหยื่อได้แล้วค่ะ เหยื่อไม่ได้ผิดอะไรเลย เราแค่มีอวัยวะเพศเป็นผู้หญิง เราไม่ผิดอะไรเลยค่ะ คุณต้องโทษคนที่เป็นคนทำไม่อยากโทษเหยื่อค่ะ ตามเพจต่างๆอะค่ะ ก็จะมีลิงก์ว่าให้จอย Telegram อะไรอย่างนี้ แล้วก็ทุกคนใครก็ตามค่ะ สามารถเข้ามาอาสาได้เลย เพราะว่าคิมเองก็เข้ามาอาสาตามนี้เหมือนกัน ก็อยากมาช่วยก็เข้ามาเลยค่ะ เราอยากช่วยและเราช่วยได้ เรารู้สึกว่าอยากเป็นส่วนหนึ่ง represent ในในกลุ่มเพื่อนเรา เพราะว่ายังไม่เห็นมีใครออกมาทำเนาะ เราก็อยากเห็นอยากให้ทุกคนมองว่ามันไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลย ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอะไรเลยที่เอ่อออกมาต่อสู้เพื่อตัวเองและเพื่ออนาคตของตัวเองและลูกหลานรุ่นต่อไป ไม่ว่าจะเป็นเพศอะไร เพราะว่าสังคมปิตาธิปไตยมัน affect ทุกคนหมดเลย เราก็อยากเป็นส่วนหนึ่งมา represent ว่าเนี่ยเราทำได้แล้ว มันไม่มีอะไรน่ากลัวเลย ทุกคนออกมาได้ค่ะ การแสดงแล้วก็สื่อต่างๆอ่ะ มันก็เป็นการแสดงออกอย่างหนึ่งในมันเป็นวิธีการพูดอย่างหนึ่ง แล้วก็แค่แบบเราปรับใช้เพื่อให้มันตรง หรือว่า fiction หรือว่าคือปรับใช้ให้มันตรงกับข้อความที่เราจะสื่อมากขึ้น มันก็เป็นการแสดงออกอย่างหนึ่งที่มันย่อยง่ายให้ที่น่าสนใจมากขึ้นใน wider audience เราอยาก target ให้ทุกคนสนใจมากขึ้น แล้วแทนที่จะเป็นพูดอะค่ะ มันอาจเป็นการแสดงอาจจะย่อยง่ายมากกว่า ก็เลยใช้อะไรพวกนี้เป็นสื่อ creative อยากบอกทุกคนว่าถ้าใครรู้สึกอึดอัดใจหรือเคยประสบปัญหาโดนกดขี่จากปิตาธิปไตย และอยากให้ออกมาด้วยกันค่ะ เพราะว่าพออยู่ตรงนั้นจริง ๆ แล้วอะมันรู้สึกว่ามันมีความหวังนะ ว่าเราอยู่ตรงนี้แล้วอะเราต้องทำให้จบเราเป็นส่วนหนึ่งของ movement ที่กำลังจะขับเคลื่อนสังคมเราเราเป็นจุดเล็ก ๆ จุดหนึ่งแหละ ไม่ใช่ไม่ได้เป็นเป็นคนมีชื่อเสียงอะไรเลย แต่ที่ทุกคนออกมารวมตัวกัน อยากให้ออกมาเยอะๆ เป็นร้อยเป็นพัน มันจะกลายเป็น movement สำคัญที่จะให้ทุกคนได้ยินเสียงของเรา และทำให้ทุกคนคิดว่า เออ ที่เขาพูดมันก็ถูกนะ เราก็อะไรที่เปลี่ยนได้ก็อยากให้เปลี่ยน แล้วก็ถ้าใครรู้สึกอยากออกมาออกมาเลยค่ะ